โอ้ย
โอ้ยเอาแล้วเว้ยชนแล้วเว้ยชนแล้วเว้ยชนแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยวางดูมีอาการ
ชนแล้วเว้ยเพื่อนชนแล้วเว้ยพี่
อ่ะเดิมพันกูไหมเดิมพันกูไหมกูลง OG 50,000
กูรีเจน500,000นะ
กูรีเจน
หนูรีเจน
กูลง50,000รับไม่รับแล้วแต่
รับ
มาหนูรับหนูรับ
รับ
กู
รับด้วย
กูรับหมดเลยอะรับหมดเลยสี่คนอะเอ้ยสามคนอะ
สามคนเนี่ยก็ถ้าพี่แพ้พี่ก็ต้องจ่าย150,000
เออก็มาดิเป็นไรอ่ะ
มา
มวยรองเว้ย
L2 เว้ย L2
เฮ้ย EP ว่ะ
เฮ้ยมาทางนี้ดีกว่าเพื่อน
โอจีวาง EP เพื่อน
เพื่อนมาตรงกูดีกว่าเพื่อน มวยรองเว้ยกูเชียร์โอจีสุดใจ จังหวะนี้นะครับผมจังหวะนี้ไฟกลางโอ้โหเหมือนเท่าจะกลืนเหมือนเท่าจะกลืน
ไปแล้วสองคน คนสี่คนอ้าว
ชิกูอยากลงไปเล่นเลยว่ะเพื่อนอย่างเงี้ย ปาก EMP หลังบ้าน เพื่อกากศพ
โอจียังวะ ดีใจไม่ลงเหรอวะ
เฮ้ย วาง EMP หลังบ้าน OG มึงกักศพดิอุ้ยกดศพ OG อย่างเยอะอ่ะมึงต้องให้มันกัก EMP หลังบ้านเว้ย
เฮ้ยเฮียชิบหายแล้ว
มึงต้องให้มันปัก EMP เว้ยมึงต้องปัก EMP
ปักแล้วไปควายมันซูมโทรศัพท์มันไม่เห็น
เอาเหรอ
ตายเยอะเลย L2 ตายเยอะเลย
ไอ้เหี้ยรีจอยนะเนี่ยรีจอยโดนว่ะ
โอ้
รีจอยโดนนะเนี่ย
เฮ้ยดีได้เพื่อนดีได้ดีได้ ควายเงินฟรีไอ้ควายเงินฟรีไอ้ควายเงินฟรีไอ้สัสไอ้พวกโง่
ครับยังไม่จบ
ยังไม่จบเป็นอะไรเป็นอะไร ไอ้เหี้ยชุบออกก็ยังไม่ใช้อะไรก็ยังไม่ใช้
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นอะไร
เงินฟรีฮะมาแล้วจุ่มแล้วไอ้เหี้ยหัวเบอร์เกอร์พี่มาเปล่าวะไม่พี่มาเล่นผิดแก๊งเปล่าผมถามดิ
OG เหลือ15คนแล้ว
ไม่รู้ได้ไง
จุ่มได้นะรีจอยจุ่มได้นะ
ไหนไหนมึงดูน่ะ L2 OG โดนอยู่คนเดียวน่ะไอ้เหี้ยมัน
ครับจุ่ม
ไม่แต่เขาอะไปจุ่มเพื่อนเกิดร้อยเนี่ย
เหี้ยเขา
กลับบ้านดิกลับบ้านดิ
L2 ศพไม่มีเลย
L2 ศพไม่มี
กลับบ้านดิอย่ามัวแต่เล่นเฮ้ยแผนน้อยกลับบ้านมันจะรีได้
แตก L2 แตก
กลับบ้านเออสวย
ทำไมกูดูมันมั่วๆอย่างไรวะ
กลับบ้าน
เฮ้ยไอ้เหี้ยศพ
เออกลับบ้านสวยมาก
เยอะว่ะ
ฝั่ง AP อีกแล้วสวยมาก
ยิงได้ครับ L2 ปืนเยอะมึงเห็นไหมหน้ากากซ้ายขวาก็รีฟรีดิ
สวยมาก สวยมาก
MP ซ้ายขวาไม่มีรีจอยหวานเจี๊ยบ
สวยมาก
ฮะ
L2 อุ้ยโดนว่า
ทำไม โอ้โหเฮีย OG กลับบ้านเนี่ย รีขึ้น
สวยมาก
เยสบูเลตนะบูเลตนะเทสลาบูเลตนะ เป็นปืนบอกเสียงของเขา
แต่ปืน OG เยอะจัดเลยแต่ปืน L2 เยอะจัดเลย
L2 อยู่บนรถอย่างเยอะ
อุ้ยแต่
ดูไอ้เหี้ยนั่นกูจับกล้องแล้ว
ไม่แต่ปืน
โอ้ยมันเจี๊ยบมีแต่ชุบกับคม
ใครอุ้มมันวะ
จับกล้องจับกล้องไฟกลางจับกล้องไฟกลาง
แต่ทำไมปืนกูซูมไปมีแต่ L2 วะ
รีหมดนะ
อุ้ย
ปืนเยอะกว่านะยังไงยังไง
ยังไงแล้วยังไงต่อยังไงแล้วยังไงต่อยังไงแล้วยังไงต่อ
L2 เยอะ L2 เยอะ
ไอสัตว์เพิ่งชนะ MKK มาออกลายซะแล้วกู L2 ออกลายแล้ว
รีเจนรีเรื่อยๆรีเรื่อยๆ
ไม่แต่ปืนบนรถอ่ะไอ้เหี้ย L2 เยอะจัดเลยมึงดูเดี๋ยวนี่ก็นี่ทั้งอันเลยเนี่ย
รออะไรอ่ะ
L2 ทั้งนั้นเลยนี่หว่าปืนอะ
ธรรมดาธรรมดา
เออเนี่ยทั้งอันเลยเนี่ยประมูลอะไรเนี่ยนี่ก็ นี่อะไรนี่
OG ภาคพื้นหมดเลยว่ะ
นี่ไอ้ก็รีเจนนี่
สงสัย L2 เน้นวงนอกปะเนี่ย
OG ภาคพื้นหมดเลยว่ะ
ดูดิ
รีหมดนะ L2 รีหมดนะแต่ไม่ทำบ้านนะไฟยื้อนะอย่างเงี้ย
ยังไง โอ้ยกักศพกระจายหน่อย
ไม่เอาศพบอก EMP หมดแล้วเห็นไหม EMP หมดแล้ว
เรียบร้อย EP หมดอ้าว
ไหนกูยังไม่เห็นรีเจนกลางไฟสักตัวเลย
นู่นครับเขากลางไฟเขาย้ายฝั่งนู้นนะครับผม
แบ็คครับ
กูไปเล่นวงนู้นกันดีกว่าปะ ปืน L2 มันเยอะจริง แต่ก็ได้จับนะโดนแล้วนะโดนจับอยู่นะ โอ้ย โอ้ยเฮียดิมีแต่ปืน OG ทั้งมีแต่ปืน L2 ไอสัตว์นี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เรียบร้อยปืนลงรถไอ้แบ็ค
ปืนใครลงรถ
ลงรถแล้วว่ะ น่าชุบอยู่เห็นปะ
ไม่เว้ยตอนนี้มึงต้องแบ่งกันขึ้นรถเพื่อไปจับปืนเฮ้ยอะไรระเบิด
ไม่ไหวแล้ว L2 ไม่OG ไม่ไหว บนรถน้อยจัด
โอทีพัง
L2 ถ้า L2 ได้บ้านก็จบแล้วเนี่ยแต่ไม่ทำบ้านนะ
นะ
ไหนแล้วศพ OG ไปอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนี้กันนะมันก็รีกันเรื่อยๆเนี่ย ขึ้นรถหน่อย เอออีโมชั่นโอ้เงินฟรีว่ะเงินฟรีว่ะกูจะบอกให้นะว่าเงินฟรีของจริงมากระเป๋า447มาโอนมาเลย
โอ้ย
อะไรครับ
อะไร
ปืนฟุต
ยังไม่จบครับ
ปืนฟุตอุ้ย
L2 นอนเป็นขยะเลยทีนี้ไอ้เหี้ย ทำไม L2 นอนเยอะอย่างวะ
เอออาสิ
มัน ไม่ทำบ้านเว้ยโง่
จ่ายไหมจะจ่ายไหมกูถามมึงจะจ่ายกูไหม
อะไรครับยังไม่จบครับรีได้ครับปืนมันลดเยอะ
น่าโดนอีโมอีกแล้วน่า
ได้
เฮ้อ
ฮัลโหลครับ ชุบอ
โอ้
ด่วนเลยเนี่ยชุบอเนี่ยน่าชุบ
ย
ชุบอต้องเข้านะจังหวะนี้
จัดเลยว่ะ
กระจายศพอุ
ยิงสิ้ยิงยิงยิง
ยเฮ้ย L2 ทำอะไรอ่ะ
ยิงสิสวย
เฮ้ย L2 ทำอะไรของมันอ่ะมันเป็นไหมเนี่ย
L2 มันไม่ทำศพเว้ยมึงโง่ยังวะ
เป็นไหมเนี่ย L2 เป็นไหมเนี่ย
บูเลตสั่งแผนเลยเว้ยบูเลตสั่งแผนหน่อยเร็ว
ดูดิปัก EMP ทั้งลูกได้ไหม อีกลูกนึงตรงกลางจบเลย ไม่แต่มันไม่มีปืนตอนนี้ปืนมันจับกันอยู่ปะเนี่ย
เนี่ยมันเริ่มทำไล่
ไม่ OG อ่ะ OG อ่ะขึ้นรถแล้ว
OG เริ่มจับบนรถแล้ว
เออเริ่มไล่ปืนรถแล้วเนี่ย แต่มันก็รีได้อีกว่ะโอ้แต่ศพ OG ก็ศพ L2 ก็เยอะเหลือเกินขึ้นรถสิ
มันไม่มีฝั่งไหนทำบ้านเร็วเลยดิพอเริ่มแบบ late เกมแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถ OG ก็ชนะเวทมานะกูจะบอกให้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วโนวอรี่ โอ้โหได้เงินฟรีเอ้ยเมื่อกี้มึงลงเท่าไหร่นะ
5,000มั้ง
50,000เนาะคนละ50,000เนาะ150,000ชิวๆนาโนหนึ่งตัว
โดนว่ะไอ้เหี้ยโดนว่ะ แบ็คเดี๋ยวรีเกมแล้วนะ
เฮ้ย
รีจอยทำอะไรอ่ะรีจอย
ตอนนั้น
อุ้ยเกิดมาเยอะอยู่นะ อุ้ยเกิดมาเยอะอยู่
โอ้
ไม่มึงก็ต้องให้ปืน
OG เยอะอะ
L2 ผมดูมันแลกกัน
โอดีเยอะ
OG เยอะจัดเลย
โดนไอ้นี่วิ่งไปใส่นาโนโอ๊บ
เรียบร้อย
ไกลเฮียแล้วหงายกระหลังเลย ดูดิมันรีไม่ขึ้นแล้วมึงดูนะมันถือโซ่เปลี่ยนปืนกันแล้ว
รีกันบ้าจัดเลยวะ
เรียบร้อยเอาออกไปทีละหนึ่งทีละสอง รีจอย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าถือปืนถือปืน
โง่ รีจอยอย่างโง่
ไม่แต่ปืนเยอะจัดเลยมึงเนี่ยปืนมันทั้งอะไรเนี่ย L2 เนี่ย นะนั่นแก L2
เยอะแล้วไงอ่ะสุดท้ายมันไม่ทำบ้านมันก็รีขึ้นเหมือนเดิมปะวะ
นี่แก L2
มันไม่เอาศพออกด้วยประเด็นอ่ะ กูเห็นแม่งตีอย่างเดียวตีอย่างเดียวเลย
ได้แล้วเนี่ย รีได้แล้วเนี่ย
กูเห็น OG แม่งยืนเยอะตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
ไหนแล้วทำไม่ทำบ้านวะไอ้เหี้ยไอ้ OG อ่ะ มันถึงศพเล่นกันแล้วอ่ะมึงดูดิมึงต้องขึ้นรถเว้ยไอ้เหี้ยมึงยิงมันจากบนรถไม่ได้หรอก นานว่ะนานว่ะนานว่ะ
ชุบออน้อยสักอันเพื่อน รีเจนชุบอออยู่ไหนวะ หมดดงว่ะรีจอย เชี่ย OG
เหี้ย
เอาเรื่องว่ะ
เอาว่ะ
เอ้ยแต่รีเรื่อยๆนะรีเจนรีเรื่อยๆนะ
รีได้เดี๋ยวปืนมันอยู่บนรถเดี๋ยวดีโลดีโม
เหี้ยมวยรองแม่งเอาอ่ะ
ฮะ กูบอกแล้วขนาดตะวันฉายยังน็อกได้เลยทำไมดีเจจะน็อกไม่ได้
มึงโดนนะ
มึงดูแบลลี่ดิแบลลี่รีอยู่เห็นปะ
แต่รีกันบ้าจัดเลยนะ
ไม่อย่าเอาศพไปเล่น โอ้ไอ้เหี้ย
เล่นโคตรกระจายเลย
มึงก็ต้องขึ้นรถจับปืนมัน
เล่นโคตรแยกเลย เซตหาศพไม่มีเหรอวะ
เออในตกแล้วตกอีกหนึ่งแล้ว
โอ้แต่ไฟตรงกลาง OG แม่งแข็งจริงวะ รีขึ้นเรื่อยๆเลยมึงดูดิ
ไม่มึงต้องกักศพด้วยเนี่ยมันเริ่มเอาศพออกแล้วไม่ใช่
ภาคพื้นมัน ข้อเสียมันนั่นแหละ
เนี่ยบอกให้มันวิ่งมาเอารถแล้วก็ขึ้นรถไป
ปืนบนรถ OG ก็ยังมีอยู่
โอ้โห
กูว่าไฟกลางอ่ะรีเจนโดน OG ไป บนรถอะได้เปรียบ แต่รีไม่ได้รีมาก็ตายรีมาก็ตาย
รู้สึกเหมือนรีเจนจะกลับมาแล้ววะเพื่อน โอ้ยที่ยังไงปืนบนรถมันอยู่เยอะมันก็ชนะอยู่ดีป่ะเอาพูดตามตรงความจริงนะ ถูกไหม ต่อให้ไฟกลางมันจะโดนคืนเนี่ยถ้าปืนมันเล่นปืนมันอยู่บนรถมันก็เล่นได้อะ
เออมัน กลับมาว่ะ
อยู่ดีเนี่ย
มันปักไม่มันปัก EMP แบบนี้วะ
โอ้โดนสวนวอตฟาร์
โอ้โหโดนปิดอีกแล้วเห็นปะตื่นมาโดนปิดตื่นมาโดนปิด ไฟอย่างเยอะ OG เยอะกว่าเหมือนเดิมมึงดู
ก็จริงโอตีหัวเอง
มันไม่เอาศพออกกันเลยกูว่า
กักศพกักศพเพื่อน สวย
อุ้ยรีเจนตรงธนาคารเยอะอยู่นะ ถ้าทำบ้านจบละ บนรถเยอะด้วย
มึงดูขวา
ทำบ้านหน้าธนาคารอ่ะ
เฮ้ยรถไอ้ที่นี่เขาเป็นเหี้ยอะไรอะ เฮ้ย ไอ้สัสเอ้ยเอ้ย
ไอ้แบ็คมึง frame rate เท่าไหร่ตอนเนี้ย แบ็ค ไอ้แบ็คมึง frame
โดนว่ะ L2 โดนนะเนี่ย
90
frame 90หรอ
อืม
กูเห็นคอม OG คนนึงอะ130
กูปรับภาพสูงแล้วนะกู stream อยู่ เฮ้ยจบเมื่อไหร่เนี่ย
รีเจนโดนปิดแต่ชุบโคตรง่ายเลยมึงสังเกตดูดีนะ โอ้โหดู OG มันเป็นขยุงเลยดูดิเรียบร้อยกลืนแล้วเนี่ย
ปืนเท่านั้น
ไฟกลางไม่ไหวปะ
ไม่ขึ้นรถเท่านั้นเว้ย
รี รีไม่ได้เว้ยกูว่ารีมาโดนปิดกูเห็น L2 โดนปิดโคตรง่ายเลย
แต่ไฟกลางเออใช่ ไม่เปิดมาผมเห็นตายสี่เลยตายสี่ตายห้าเลย L2 อ่ะ
เนี่ยถ้าเกิดมีรถเยอะๆเงี้ยถ้า L2 แม่งชุบตื่นหมดอะมีสิทธิ์เยอะ มึงดูดิศพเต็มเลยไม่ดึงกัน มันมีบ้านกันยังวะเฮ้ย <laughs> นานแล้วเลยนะ บ้านมันอยู่ส่วนไหนของมันเนี่ย
ยังไม่มีบ้านกันสักคนเลยวะทั้งสองเลยตอนนี้
โอ้ L2 เริ่มกลับมาวะกินกันไม่ลงวะ
ไอ้คู่นี้มันว่ะ
เย็นบูเลตนะบูเลตนะ กับปืนบวกสี่ของเขา เออมึงดูมันหนึ่งหนึ่งก็เดบูเลตมึงดูบูเลตเด
ตรงไหนวะพี่ตรงไหน
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเทสลาเนี่ยใส่กับออนฟุตอยู่เนี่ย
เออว่ะ เออ เหี้ย ไปดึงเสียของน่าจะแบบบึ้มบัม
เนี่ยมึงดูดิตีตายไม่ดึงศพมาเลย เออเนี่ยไอ้เหลืองเนี่ยเอาออกแล้วทางเงี้ยเฟี้ยวทางเงี้ยยาว ยังมีอยู่นะบนรถ ผู้หญิงเล่นปืนโอจีเฮียเฟี้ยวยังวะ แล้วขับประมูลด้วยดิ
ทำบ้านทำบ้านโหทำบ้าน
เฮ้ย L2 มาว่ะ เฮ้ย L2 มาว่ะแบ็ค
มาแต่ไหน
L2 มาละ เพื่อน
บ้านไม่มีนะตอนเนี้ย เนี่ยจริงๆฝั่งขวาเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ยความเป็นบ้านเลยเว้ย L2 แม่งไม่ทำบ้าน
โอ้ยเฮียมันเอาไปรีวงนอกเนี่ยเทสลาคันนี้แม่งฉลาดกูจะบอกให้ รับเพื่อนไปรีวงนอกแล้วก็รับสี่กลับมาเติมในไฟ แม่งฉลาดจริง เฮีย
เอาแบ็ค
แบ็คเอาแบ็คเงียบทำไมเพื่อน
โอจีเริ่มนอนแบ็ค
โอ
โอจีเริ่มนอน
ไปแล้วเพื่อนแบ็คเฮ้ยเฮลเฮลแบ็คเพื่อน ไอ้นี่ต้องมือ แบ็คเขียวลืมแล้วเพื่อนแบ็คแบ็คโอตีหายเพื่อน แบ็ค ไหนไหนมวยรองเพื่อน
ไงเป็นงี้วะ
ว่าแต่มันสู้ขนาดนี้มันสูสีอยู่นะมันก็เฟี้ยวอยู่นะ
กูบอกแล้วสุดท้ายก็แพ้ปืนไอ้เหี้ย
อุ้ยหมาอยู่นะสู้สีอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยรถเราไปอยู่กลางไฟได้ไงอ่ะ ใครขับรถเราอยู่อ่ะ
รถอะไรนะ
R35 มึงเห็นไหม
เออรถมึงไปอยู่กลางไฟได้ไงวะ
มีคนขับ R35 เล่น story อยู่ปะ
ฮะ
กูเหมือนจะใช่นะรถเราปะ
ไอ้แบ็ค
ใครให้
เราไปเล่น
ใครตกใครตกมึงดูดิ
ไอ้เหี้ย OG มันเอารถเราไปขับ
OG
OG ใช้ยศรถ
เออเว้ย
กูว่าเอ้ยรถกูคันนั้นน่ะรถกู
แล้วมันเอาไปได้ไงอ่ะ
เออกูจะอะไรกันรถแล้วไม่เอาไปล็อกรถอ่ะ
รถ LK ไปเล่นมันไม่ได้ดิ
เฮ้ยไอ้เฮียมันไม่รู้เปล่าว่ารถกูนี่กูว่าอยู่ เคยคุ้นๆรถคุ้นๆไอ้เฮียรถคุ้นๆเหมือนที่กูขับมา
อาศัยวงนัว
ไม่เอารถประบูมไปขับไม่อาศัยวงนัวไอ้คุย
เอาไอ้เฮียเอารถกู
เขา
เอามันขึ้นรถกูอีกแล้ว
อีกแล้ว
เฮ้ยรถเฮีย
ออกเหรอวะเพราะมันมีคันเดียวในประเทศ
มันไม่ได้ดูข้างหลังเพราะว่ามันตักแต่จะขึ้นว่ะ
R35กูโอ้รถกูเอา L2 ขึ้นเหมือนกันถือว่าเจ้าอ่ะเนอะ เอ้ย L2 รถกูโอ้เฮ้ยเฮียว่าเฮียวิ่งมาเอารถก่อนดีกว่าเฮียเดี๋ยวเฮียซวยเฮ้ยบนรถดิ
ชนะแล้ว L2 แบ็คปะ
ขึ้นมาแปลรถก่อนไอสัตว์รถกู
ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นไปหลัง
เฮ้ยแล้ว
ไม่ใช่เหรอรถเฮียนะนี่
เฮ้ยรถเฮียนะเนี้ย
รถเฮียเอง
คันไหนคันไหน
เฮียเอามาได้ไง
มัน
จบนี่เคลียร์หน่อยนะ
ไม่เป็นไรหรอกเขาจะผิด
ไอ้แบ็คเราต้องไปบอก L2 ป่ะ
โดนขโมย
ไม่ต้องเตือนเขาด้วยว่ามันขโมยไม่ได้
ไม่รู้เปล่า
ต้องบอกเขาเลย
ถังขนาดนี้กูว่าต้องสังเกตนะ
ไอ้เหี้ย
เราต้องบอกว่ะเราต้องบอก L2 ไม่ก็เขาอะ
จบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่เล่นนะกูไม่เล่นนะไม่เอาไม่เอากูไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เอา
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
1477
ไม่เล่นไม่เล่นเป็นเหี้ยอะไร
โอ้ดู
ระวังรถล้มเพื่อนล็อกรถไว้ปะ
ไอ้บู
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบซวย
ไม่ทำบ้านวะ
พี่บู
เอ้ย
แล้ว OG
แม่งเอารถกูไปใช้เฉยเลยกูจอดไว้ตรงนี้
ใช่เหรอ
พี่แบ็คจ่าย
มันรถไปขับเฉยเลย
โทษที
ไอ้บูมึง
ลืมล็อกรถ
เขารถไปขับ
ไม่กูเปลี่ยนแผนอยากลองแผนใหม่ดูไง
อ้างไอ้เหี้ยไม่มีหรอกแผนเพิ่งแผนใหม่อ่ะ
ถามไอ้เบอร์ดิแต่เกือบซวยเหี้ยไม่น่าเล่นเลยสัตว์
ไม่เอารถ LK ไปขับกูรั่วเลย
เออกูก็เห็นอยู่ทำไมมึงเอารถมาบัมอะไรวะไอ้แบ๊ค
กูยืนอยู่ตรงนู้นกูว่าเอ๊ะรถคุณรถกูเปล่าวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวปลดล็อกรถรถจะล้ม
กูดูทรงแล้วมันน่าเล่นเหรอเอา
เลย50,000น่ะมันเกินแล้วเนี่ย
ถูก
เลขอะไรเลขอะไร
เลข21ค่ะ
เอามา100,000เลยโอนให้น้องยู
ไอ้เหี้ยวามึงอะคืนกูย่าง21 ล้านอะ
เอาก็จะยังไงเอาคืนนี้
มาดิ147
หักลบไป50,000หักลบไป50,000
หักลบไป
เหลือ20เหลือ21,950,000ไอ้สัตว์เอ้ยคืนกูด้วย
เอาเงี้ยเอากูหักลบได้เอากูหักลบเอา
เหลือ20,900,000
โอเค
โอ้คนไทยยาวไกล
คนไทยทำไมอีกเยอะจังอ่ะ
ผมช่วยแล้วละ50,000
กูต้อง
คุยเว้ย
กูต้องบอกเขาว่าอะไร
ไม่ต้องบอก L เขารู้แล้วมั้ง
ฮัลโหลครับเสีย
เตีย
คือเมื่อกี้อะผมจอดรถทิ้งไว้
จะลบ
เหมือน L เหมือนละไอ OG จะเข้าใจผิดมั้งก็เลยขับรถผมไปบัมอ่ะโทษนะลืมล็อกรถ
โอเคไม่เป็นไรครับ
มันเอา R35 ผมไปนัวเฉยเลย
เออเท่
เมื่อกี้นะนั่งดูอยู่
เออไอเฮียรถกูไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
ฮาจริงนะเมื่อกี้เนี่ย
เขาได้อุ้มกันละไป
อุ้ยกินกันไม่ลงจริงว่า มึงว่าที่พี่บูพูดถูกปะที่เขาบอกว่าเขาลองแผนใหม่
เออมันก็อาจจะลองจริงอ่ะ
ก็จริงนะ แต่ปืนมันลดเยอะจัดเลย แต่ทูเอ้ยโอจีได้คิดว่า ในไฟเยอะจะได้เปรียบ เปล่า ปืนอยู่รถก็เท่านั้นนะตอนเนี้ย